อาจารย์สุรชัยฟังแล้วเป็นยังไงครับโอ้โห
ก็ อาจารย์อารักษ์เรียงมานี่ขอโทษนะ
รีบๆเลือกตั้งเลยไหม
เป็นห่วงประชาชนกันนะเพราะว่าผมจำไม่ได้เลย
เราเป็นห่วงพวกเรานะ
<laughs> มันเยอะ
สงสัย
มันเยอะ
สงสัยคงโดนรีดภาษีอีกอ้วกเลยฮะ
เอาไม่ฮะพี่บ๊วยสบายใจได้เพราะว่าอาจารย์อารักษ์พูดมาประมาณเกือบ100
ครับ
ข้อเนี่ยทุกข้อรู้สึกน่าจะมีดอกจัน3
ครับ
ดอกนะ
อ๋อ คือยังไง
ให้ไปดูข้างล่างมันมีดอกจันว่าทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดอะไร
อ๋อ
แล้วก็หรืออาจจะเป็นดอกจันที่บอกว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นหลังปี 70 หรือเปล่า
อ่า
อืม
พอดีก็ใคร เลือกตั้งรอบหน้ามาก็จบปีก่อนปี 70 พอดี
อ่าฮะเออเออ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นลูกกวาดอาบยาพิษจริงๆคือก่อนจะไปรายละเอียดนิดนึงที่อาจารย์อารักษ์อุตส่าห์เรียงมาให้เนี่ย
อืมอืม ครับ
จริงๆเราอยากรู้จริงๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้มันถึงฤดูเลือกตั้งใกล้เลือกตั้งก็จะเป็นแบบนี้
อืม
แล้วที่ผ่านมามีใครไปทบทวนไหมมีใครไป
อืม
อืม
ตรวจไปจับมั้งไหมอาจารย์ ว่า
อืม
ไอ้ที่พูดมาเป็นนโยบายเป็นตุเป็นตะก่อนหน้าเนี่ย จนรัฐบาลอยู่จะมาครบ4
อืม
ปีแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรทำได้กับทำไม่ได้แล้วไอ้ที่ทำไม่ได้เนี่ยมันต้องถูก
อืม
ปรับถูกลงโทษอะไรอย่างนี้ไหมอาจารย์
อืม
อ่า อ่าฮะ
อ่ะหน่วยงานที่กำกับเลือกตั้งพอเลือกเสร็จก็เลิกงั้นเลยเหรอก็ไม่
ครับ อืม
ต้องไปตามแล้วเหรอ
อ่าฮะถือว่าเป็นการโกหกหลอกลวงประชาชนได้ไหม
แล้วก็ บางคนก็ได้เป็นรัฐบาล
จริงครับ
ก็น่าจะทำได้สำเร็จตามที่ประกาศไว้นะ
อืม
มันก็น่าจะมีหน่วยงานที่ต้องไปตรวจสอบส่วนคนที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ อืม
ก็ต้องตรวจนะว่าเขาทำอย่างที่เขาประกาศไว้หรือเปล่าในบทบาทของฝ่ายค้าน
อืม
ครับ
เช่นอย่างบางพรรคเขาก็ไปแก้กฎหมายนู่นนี่นั่นเขาก็ทำนะ
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่เกิดเหวี่ยงแหเป็นนโยบาย
เออ
สวยหรูอย่างเดียว
ครับ
นะครับซึ่ง อันนี้เป็นข้อแรกก่อนนะว่าเอ๊ะตกลงบ้านเราจะปล่อยให้มีการประกาศนโยบายรายวันไปเรื่อย
อืม อืมโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
ครับ
ๆเลยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆเลยเหรอเรื่องเงินตั้ง5-6
เลย เออ
แสนล้านบ้าง3 แสนล้านบ้าง
ครับ
อืม
อาจจะเกิดมีใครเบิ้ลกลับทำไงพี่อาจารย์
เออนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวก็มีครับเดี๋ยวก็มี
สมมติพรุ่งนี้อีกลุงบอกว่าไม่ได้แล้วแจกบัตรคนจน700
อืม ครับ
800ละกันจำแม่นๆหน่อย
อืมอืม
อ่าฮะ
เพราะว่ามันจะต้องมีการเบิ้ลเข้าไป
อืม
อย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยแล้วใครจะรับผิดชอบต่อการ
อืม
อืม
ประกาศแล้วพอถึงเวลาเนี่ยขนาดได้เป็นรัฐบาลแล้วก็ยัง
ครับ
หลายข้อมีข้อสังเกตอย่างนี้ครับอาจารย์พี่บ๊วย
อืม อืมอืมื
ค อหลายเรื่องที่เป็นนโยบายในอดีตเนี่ยหลายพรรคที่เป็นรัฐบาลเนี่ย ตอนมีอำนาจทำไมไม่ทำ
อ่า
ทำไมตอนมีอำนาจไม่ขึ้นลำขึ้นรูปให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่ควรจะทำ
ครับ
แต่พอไม่มีอำนาจหรือว่ากำลังจะเลือกตั้งใหม่เนี่ยมาแลดูเหมือนจะมีอะไรออกมาสวยหรูไปหมดเลย
ใช่ อืม
ทำไมเหมือนเพิ่งคิดได้เหรอ
อืมอืม
มันต้องการอำนาจใช่ไหมแต่ตอนที่เป็นมีท่านมีอำนาจท่านทำไมท่านไม่เห็นผลักเรื่องที่เคยพูดไว้ นะครับเรื่องพักหนี้3 ปีเงี้ยทำไมก่อนหน้านี้ไม่ผลักตอนโควิดล่ะครับ
อืม
อืม
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
คนที่พูดออกมาก็อยู่ในรัฐบาลไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
เออใช่ใช่
ไม่เห็นต้องรอเลือกตั้งใหม่เลยนะไม่ต้องรอปี70ก็ได้นะ
เออ
อืม
ครับ
แต่ตอนที่โควิดแรงๆเนี่ยทำไมไม่มีใครออกมา
อืม
ดันเรื่องนี้บ้างเลย
คิดไม่ได้ เออคิดไม่ได้ทำไม่ได้
มันทำไมอ่ะแปลกมากเลยนะ
เออ
<laughs>
แต่ทำไมพอเรื่องจบไปแล้วหรือว่าใกล้ๆจะหมดอำนาจกลายเป็นเรื่องใหม่
เออ
ก็ออก นโยบายดูฟังแล้วต้องยอมรับว่าฟังแล้วมันก็ตื่นเต้นนะ ใช่ไหมอาจารย์
อืม
ครับ
ผมเลยมองว่าอย่างนี้ครับผมว่ามันก็เลยเป็นการคิดค้นนโยบายในเชิงของการชิงพื้นที่ข่าวหรือว่าชิง พื้นที่ความจดจำของคนไว้ก่อน
อืม
นะฮะ
นะ ย้ำชิงพื้นที่การจดจำของประชาชนนะซึ่ง
อืม
ทุกคนล้วนมีแรมจำกัดมากเลยจำตัวเลขได้ไม่เยอะ จำมาตรการอะไรก็ได้ไม่เยอะนะที่เมื่อกี้อาจารย์อารักษ์พูดมาเนี่ย
อืม อืม
เราเห็นป้ายตามริมถนนแต่เราก็จำไม่ได้นะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์แต่ว่า พอประกาศตัวเลขว่ามีพรรคหนึ่งประกาศว่าจะดันค่าแรงเป็น600
ครับ
ฮะ
ไอ้ตัวเลข600จำแม่น
เออใช่ใช่ใช่
วันนี้มาอีกแล้วอย่างเงี้ย 700 ก็คนก็จะจดจำตัวเลขแล้วก็ตัวเลขนี้จะไปปรากฏในแผ่น
ใช่ใช่ใช่
พับไปธงญี่ปุ่นไม่อยู่ในป้ายมันก็จะทำให้คน
อืม
จำง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยให้วิจารณ์ก่อนนะวิจารณ์ก่อนว่า
อืม อืม
ผมคิดว่าการคิดค้นเชิงนโยบายเนี่ยเพื่อสร้างการจดจำเนี่ยมันมีความจำเป็นของพรรคการเมือง
อืม อืม
แล้วก็ชิงพื้นที่ชิงกลุ่มเป้าหมายนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญของการออกนโยบาย
ฮะ
ทำไมถึงเอาเรื่องค่าแรงเพราะ
อืม
ว่าค่าแรงนี่มีคนอยู่ในระบบ แรงงานเนี่ย11 ล้านกว่านะเกือบ12 ล้าน
อืม
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยตั้งเท่าไหร่จาน14 ล้านกว่า
อืม
ในวันนี้ที่เขาบอกมา18 ล้านนะครับ
ที่ 18 ล้านอย่างเงี้ยนะ
ครับที่เขาพูดเมื่อวานนะครับครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีคนพูดถึงบัตรทอง
ครับ
บัตรทองก็คือประชาชนที่ไม่ได้อยู่
ฮะ
ในระบบทั้งไม่อยู่ในราชการกับไม่ได้อยู่ในประกันสังคม
อืม
โอ้โห บัตรทองนี้ก็คือประชาชนที่มีบัตรประชาชนนะ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าบัตรทองเนี่ยสปสชเนี่ยไอ้บัตรทองนี้ยังไม่มีตัวเลขออกมาประกาศได้
อืมอืมใช่ใช่
อืม
ก็จะเป็นแค่บอกว่าอัปเกรดบัตรนี่นะ
อืม
จะต้องใช้บัตรประชาชนใบเดียวไปไหนก็ได้ปัจจุบันนี้ก็บัตรประชาชนใบเดียวมันก็เข้าไปตรวจได้นะ
<laughs>
ใช่ใช่
แต่มันเลือกโรงพยาบาลไม่ได้
ครับ
นะฮะ
แต่ประกันสังคมมันยังเลือกโรงพยาบาลได้
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีคนจับกลุ่มคราวนี้มีบัตรประกันสังคมมีบัตรคนจนมีบัตรก็จะเหลือบัตรแล้วอาจารย์บัตรข้าราชการน่ะ
อืม
กลุ่มก้อนที่เป็นก้อนใหญ่เดี๋ยวจะถูกออกนโยบายมาเพื่อดูแล นะครับ
อืม
ผู้สูงวัยอย่างพวกเราเนี่ยพี่บ๊วยกับผมเนี่ย มันมีบัตรไหมบัตรสวไหม
ฮะ
บัตรผู้สูงวัยไม่มีใช่ไหม
ไม่มี ไม่มีครับ
ใช้บัตรประชาชนเหมือนกัน
ไม่มี
อ๋อใช้บัตรประชาชนครับ
ใช่ครับ
ไปรับ 600 700เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
<laughs>
อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องมีออกนโยบายออกมาให้กับกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นในเชิงคิดค้นนโยบายผมคิดว่าต่างคนต่างออกนโยบายมาแล้วก็ดูเหมือนว่ามันไม่มีการตรวจสอบว่ามันความสัมฤทธิ์ผลมันมีหรือเปล่าและต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ประกาศหรือเปล่า
อืม
อืม
ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ลองคิดดูนะเอาผมเอากลับมาที่พักหนี้นะใกล้ตัวที่ผมถนัดที่สุดเรื่องหนี้
ครับ ครับ
หนี้ครัวเรือนมี 14.8 ล้านล้าน
บาท
เอากลมๆเลยอาจารย์
เออฮะ
อืม
20 ล้านครัวเรือนนะกลมๆ
เออ
ครับ20 ล้านครัวเรือน
เออ
20 ล้านครัวเรือนในครัวเรือนเนี่ยเลือกตั้งได้จริงๆ3 คนก่อน
อืม
มันก็เยอะนะ
อืม
เอา2 คนพ่อแม่ก็ได้เอาก็อย่างน้อยก็ปาเข้าไปตั้ง40
ครับ
ล้านคน
อืม
ที่บอกว่าพักหนี้เนี่ยมันก็คงคลุมคนเป็นหนี้
อือฮึ
SME อีก3 ล้านกว่า
อือฮึ
นี้เป็นต้น ถ้าพักหนี้3
อืม
ปี แล้วทำไมไม่พักหนี้สัก5 ปีเลยจ้ะ
อืม
อืม
ผมเป็นพรรคอีกพรรคหนึ่งผมจะยุเลยนะเฮ้ยเขาประกาศพักหนี้3
อืม
ปีคุณประกาศพักหนี้5 ปีเบิ้ลเลย
ครับ
เออ
แล้วชูอย่างนี้เลยพี่บ๊วย
ครับ
รุ่นนี้ทั้งหลายครับนี่เลย5 ปี
เออ
เพราะอะไร
อายุไขรัฐบาลอยู่แค่4 ปีนะแต่คุณ
อยู่แค่4 ปี
5 ปีเลยเหรอ
แล้วไม่ใช่แล้วมันเริ่มมีผลอาจจะปี70อย่างที่บอกนะ
<laughs>
<laughs>
หรืออย่างนี้อาจารย์คนหรืออีกมุมหนึ่งนะคนที่ประกาศนโยบายดุเดือดนะหรือ
อ่า
ครับ
อืม
ประกาศนโยบายที่แบบแหมมันเอ๊ะมันทำได้หรือวะ
อืม
ยกเลิกแบ็คลิสต์บูโรได้หรือวะเนี่ย
อืม
เออเออเออ
มันเป็นอาจจะเป็นพรรคหรืออาจจะเป็นกลุ่มที่อาจจะดูแล้วไม่มีโอกาสทำงานนโยบายนี้
ครับ ครับอืม
ใช่ไหมผิดถูกไม่ว่ากันนะแต่ประกาศไปก่อนอย่าง
อืม อ่าฮะ
ครับ
ครับ
พรรคนี้5 ปี
อืม
อาจารย์ลดดอกเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเป็นดอกของหนี้นอกระบบหรือหนี้ในระบบไม่รู้ของแบงก์
ใช่
เออ
รัฐแบงก์เอกชนไม่รู้ของ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
บริษัทเอกชนลีสซิ่งเช่าซื้อ
อืม
มันติดข้อกฎหมายไปหมดเลยนะ
ครับ
ครับเออ
เอาละถ้าเกิดคุณบอกคุณจะไปลดหนี้เขาก็ว่าคุณจะไปจ่ายแทนเขาหรือว่า subsidy ดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ทั้งหมดเลย
อ่า
ลูกหนี้ทั้งหมดไม่
อ่า อืม
ขีดเส้นเลยก็ ต้องใช้เงิน
ครับ อืมกี่ล้านล้านอ่ะ
ถึงเวลาเดี๋ยวทำได้ไม่ได้ก็ว่ากันแล้วถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
อ่า เออเพราะไม่ต้องรับผิดชอบเดี๋ยวจะพูดยังไงพล่อยๆก็ได้ไง
อืม
ไม่ต้องรับผิดชอบนี่เพราะว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันติดขัดบอกว่าเอ้ยเข้าไปแล้วไม่ได้คุมกระทรวงการคลังมันก็เลยทำไม่ได้
อ่า ครับ อืม อืมอืม ครับ
อันนี้ก็ต้องประกาศด้วยนะครับว่าเลือกท่านมาแล้วท่านต้องเป็นรัฐบาลและคุมกระทรวงการคลังด้วยนะ
อืม
<chuckles>
ครับ
ถ้าไม่เลือกผมมาเป็นแล้วกระทรวงคลังเนี่ยผมไอ้ที่ประกาศว่าพักหนี้3
เออ อืม
ปี 5 ปีผมอาจจะทำไม่ได้นะ
ครับ
เออครับ
ซึ่งมันก็มีโอกาสทำไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดพรรคร่วมเขาไม่เอาด้วย
อืม อืม
อืม
ครับ
ก็
ใช่ใช่
อืม
อันนี้จบไปเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นผมคิดว่าไม่อย่าเพิ่งตื่นเต้น
อืม
ครับอย่าเพิ่งตื่นเต้นกับตัวเลข600 700หรือ3 ปี 5 ปี
อืมอืม
ครับอย่าเพิ่งตื่นเต้นกับการบอกว่าประกาศยกเลิกแบ็คลิสต์ซึ่ง
ครับ
แบ็คลิสต์มันไม่มีอยู่ในระบบบูโร
อืม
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 ใช่ไหมครับต่อให้ยกเลิกก็เหอะต่อให้ยกเลิกก็เถอะก็ไม่ได้แปลว่าเจ้าหนี้จะปล่อยกู้คุณนะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เพราะบูโร
ครับ
เออ
มันเป็นแค่ถังข้อมูลประวัติทางการเงิน1
เออ
ครับ
ใน 10 ข้อ 20 ข้อของการปล่อยกู้
เออตรงนี้อาจารย์สุรชัยเคลียร์ให้ชัดๆหน่อยเป็นไงฮะว่าเอ๊ะเห็นมีบางพรรคการเมืองเขาชูประเด็นนี้ขึ้นมาโดยข้อเท็จจริงแล้วมันยังไง
ใช่
คือ
บริษัทข้อมูลเครดิตบูโรเขาก็ไม่ได้ทำแบ็คลิสต์กับใครนี่ ใช่ไหม
อันนี้ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยผู้จัดการใหญ่ของบริษัทเครดิตบูโรเข้ามาอธิบาย
เออ ครับ
ครับ
ซึ่งก็ชัดเจนนะ เพราะว่ามันเป็นฐานข้อมูลกลาง
อืม อืม
คือพรบข้อมูลข่าวสารของเครดิตบูโรเขาเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเป็นบริษัททุกประเทศเขามีหมด
อืม อ่า
อืม
แล้วก็แบงค์ทั้งหลายเจ้าหนี้เขาก็มาหุ้นกัน
ครับ
ลงขันแล้วก็เป็นสมาชิก
อืม ครับ
แล้วก็ส่งข้อเจ้าหนี้เขาจะเป็นฝ่ายส่งข้อมูลลูกหนี้นายสุรชัย
อืม อ่า
กู้บ้านด้วยผ่อนบัตรเครดิต2ใบด้วยเขามีหน้าที่ส่งข้อมูลเข้ามา
ครับ อืมอืม ครับ
ไอ้ที่จ่ายตรงเขาบอกว่าจ่ายตรงไอ้ที่จ่ายไม่ตรงเขาบอกว่าไม่ได้จ่าย
อ่า อ่า
มันก็จะมีแค่ว่า จ่ายชำระหนี้ปกติ
ครับ
ชำระหนี้ตรงตามเงื่อนไขก็เป็นชั้นปกติ
อืม
ถ้าเกิดค้างก็บอกว่าค้าง30วัน
นะฮะ
พอถึงสิ้นเดือนแล้วไม่จ่ายเจ้าหนี้เขาส่งมาทุกสิ้นเดือน
ครับ อืม
ไม่เกินวันที่5เขาก็ส่งตัวเลขมา
อืม
ครับ
ถ้ามันค้างก็บอกว่าค้างเกิน30 วัน
อืม ฮะ
เพราะมันต้องรอผล30วันก็จ่ายค่างวด
เออครับ
พอเดือนต่อมาจ่ายเดือนต่อไปมันก็จะไม่ค้างเกิน30วัน
อ่า
แต่ถ้าเกิดค้างอีกก็จะเป็นค้างเกิน60วัน
ครับเออ
ค้างเกิน 90วันค้างเกิน 120วันสถานะมันก็จะรายงานแค่นี้เอง
ครับ อืม อืม
สูตรมันจะไม่มีอะไรที่ปรากฏบอกว่าเฮ้ยระวังไอ้หมอนี่นะไอ้หมอนี่มันเป็นแบ็คลิสต์
แบ็คอ๋อไม่ได้มี warning ไม่ต้องมีอะไรเออีเออเออ
ไม่ม มันเป็น
ไม่มี
ครับ
report ของนี่พี่บ๊วยกู้บ้านแบงค์สีม่วงย้ายรีไฟแนนซ์ไปอยู่สีเหลือง
ครับ ครับ อืม ครับ เออครับ
มันก็แค่บอกว่าไอ้ตรงนั้นปิด
อืม
มาเปิด
อืม
อ่า
ตรงนี้ มีหนี้นะวันนี้เท่านี้ผ่อนค่างวดเท่านี้ผ่อนตรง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 มันก็จะขึ้นประวัติ
ครับ อืม อ่า ครับสิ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 บเออ
แล้วประวัติของ บูโรก็จะ36งวด
ครับ
อืม
3 ปีใช่ไหมอาจารย์
อืม
สามปีสามปี
อืม
สมัยก่อน8ปีมันโอ้โห
ครับแปด
อืม
ประวัติศาสตร์ชีวิตมัน
ครับ
8 ปีมันนานไปก็มีการแก้ไปครั้งหนึ่งหลายสิบปีเป็น10 ปีแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
เหลือ 3 ปี
ครับ
คือคุณสุรพลเขาก็พูดครับว่าประเด็นนี้เนี่ยคือแบงก์เนี่ยนะครับแทนที่จะไปปฏิเสธว่าแบงก์ไม่ให้นะฮะก็เลยเลี่ยงเบี่ยงเลี่ยงบาลีมาบอกว่าเครดิตบูโรแบล็คลิสต์เครดิตบูโร
อืม ฮะ <laughs> อ๋อ
นั่นเขาพูดตรงๆแบบเนี้ยครับ
เขาถึงมีออกกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง
อ๋อโยนขี้ไปให้เครดิตบูโร
อืม
จริงๆ
ครับ
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะในอดีต
เออ
ครับ
นะนี่ในอดีตนะหลายปีแล้ว
ครับ
ก็
ครับ
ไม่รู้จะบอกลูกหนี้ยังไงบอกว่าติดบูโร
ใช่
ก็ติดบูโร
<laughs> บอกเครดิตบูโรง่ายดีเออบอกไม่ผ่านเครดิต
เอาเครดิตบูโรเป็นแพะเป็นแพะ
ไอ้ บริษัทบูโร
ใช่ใช่
สิ เออ
เขาเลยไปออกกฎหมายฉบับหนึ่งมาบอกว่าการไม่ปล่อยกู้เนี่ยถ้าใครมาอ้างว่าติดบูโรติดคุกเลย
ครับ
อืม
อ๋อถือว่าให้ข้อมูลเท็จ
แล้วไม่ใช่ติดคุกเฉพาะเจ้าหน้าที่นะ
เออเป็น
ครับ
ครับ
ติดคุกยัน MD เลย
อ๋อ
<laughs>
โห
เขาถึงไม่สามารถพูดได้
ครับ
ครับ
แต่ถ้าบอกว่า ปล่อยกู้ไม่ได้เพราะว่าท่านเคยมีประวัติการเงินที่ไม่ดี
อืมอืมครับ
ครับ
ที่ติดขัดเนี้ยพูดได้
ถูก
อืมอ่าอย่าไปอ้างว่านู่นนี่นั่นเออ
อย่างนี้พูดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า blacklist จริงๆ blacklist นะอาจารย์มันมาจากบัญชีดำคำว่าบัญชีดำก็คือคนที่ไม่ดี
ครับ อืม
มัน
อืม
ใช่ครับ
อาจจะค้ายาเสพติดติดคดี
ใช่
ครับ
เพราะว่า blacklist นี่มันเป็นศัพท์สากลที่มันแบบมันพูด
ใช่
อืม
ง่ายกับกลุ่มที่ ไม่ดีอ่ะ
ครับ
อืม
จริงๆแบงค์เนี่ยเขาดูจากเครดิตบูโรเขาก็ไม่ได้เรียกว่า
อืม
blacklist นะ
ครับ
อ่าฮะ
เขาอาจจะเรียกว่า watch list เขาอาจจะดูแบบ
เออ เออ
บัญชีที่ต้องเขาเรียกดูเป็นพิเศษไหม
ต้องเฝ้าระวัง ต้องระวังเออ
ครับ
ตัวแบงก์เองเนี่ยเขาก็จะมีฐานข้อมูลลูกค้าเขา
อืม
ครับ
แล้วใครที่เป็น NPL เขานี่ก็จะไปอยู่ในถัง
อืม อื
นะ
ม
bad boy เลยนะ <laughs> เด็ก
อืม
ครับครับ <laughs> ไม่ได้
ไม่ดี ไปอยู่ในถังนี้
ถูก
ส่งจากแบดใช่ไหม
หรือบางคนแค่ติดค้างงวด2งวด
<laughs>
เออ
เนี่ยหรืออาจจะมีปัญหาสะดุดหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะไปอยู่ใน watch list
ครับ
อืมอืม
จะไปดูต้องเขาเรียกเฝ้าระวังพิเศษ
ครับอืม
แต่ว่า แน่นอนก่อนจะกู้เขาจะต้องมีการตรวจว่าในแบงก์อะเลข13 หลักอะ
อืม
ID อะเขาตรวจปั๊บมีขึ้นไหมถ้าขึ้นเป็นเคยเป็นลูกค้าในอดีตของเขาเนี่ย
อืม อ่ะ ครับ
อันนี้ขึ้นนะ
อืม
ผมมาไปเปิดบัญชีวันนี้แบงก์หนึ่งไม่อยากพูดนะน่า
ครับ อ่าฮะ
อืม
โมโหจริงๆเลย
ครับ
เออทำไมเขาไม่ยอมให้เปิดเหรอ <laughs> ไม่จริง
เขาไม่ให้เปิดครับออมทรัพย์500 บาทจริงครับ
เหรอเฮ้ย
อ๋อ
เขาบอกว่าผมเคยเปิดนานแล้วเมื่อ20 ปีที่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ใช่บ้านเลขที่นี้ไหมทาวน์เฮาส์บอกใช่
เออเออ
อืม
เขาบอกว่าอันนี้เนื่องจากเป็นระเบียบเขาเคยเปิดนานๆแล้วหายไปเนี่ยต้องกลับไปอนุมัติที่สำนักงานใหญ่
ครับ
อืม
โอ้ โอ้โห
อ๋อครับ
เราบอกว่าเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอทำไมแบงก์อื่นเขาไม่เป็นนะ
ครับ เออ
อืมอืมอืม
เออ
เขาบอกมันเป็นระเบียบเขา อัน
อ่า
อ๋อ
นี้เอกชนนะผมก็เลยว่า
เออ
อ๋อ
ถ้างั้นอย่าลำบากเลยถ้าถึงขนาดเปิดออมทรัพย์แล้วเงินกูแล้วมึงต้องตรวจกูขนาดนี้กูไม่เปิดกับมึงก็ได้
โอเค เออ ครับ ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ไม่ได้ไปขอกู้ไม่
ใช่
อ๋อ
ได้ขอบัตรเครดิตนะอาจารย์
เออเออ
ครับครับ
นี่ก็จะเป็นหนึ่งในระบบ
อ๋อเอาไม่โหด
นั่นก็แบ็คลิสต์แบ็คนั้นไปเลย
อืม
เออ
อืม
<laughs> ครับ
เราก็ไม่คบค้าเข้าไปจบเพราะ
แบล็คลิสต์ธนาคารเลยครับ
เออแบ็คลิสต์แบ็คนั้นไปเลย
แบงก์มันมีตั้ง 20 แบงก์เลยไปคบกับใครมันก็เป็น
อืม
ใช่
สิทธิ์ของเรา
ครับ